เงินเข้าบัญชีแล้วรับเงิน หนึ่งพัน บาท กดเป็นเงินสดกลุ่มไหนรับบ้าง ฟังด่วนในคลิป สวัสดีค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ มาพบกันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเช่นเคยค่ะ ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้จะเป็นข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มไหน เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันด้วยนะคะ เงินเข้าให้แล้วนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกร เงินช่วยเหลือชาวนา ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทับหกสิบห้า ไร่ละ หนึ่งพัน บาท รับสูงสุดครัวเรือนละ สองหมื่น บาท โอนรอบสอง ใครที่ยังไม่ได้รับเงินตรวจสอบสถานะ ตรวจสอบสิทธิ์ได้เลยค่ะ สำหรับความคืบหน้ากรณีที่คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติวงเงินรวมกว่า เจ็ดหมื่นหกพัน กว่าล้านบาทนะคะ ในโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว หรือประกันรายได้ข้าว ด้วยแบ่งเป็นวงเงินจ่ายชดเชยให้เกษตรกรจำนวน เจ็ดหมื่นสี่พันห้าร้อยหกสิบเก้าจุดสามเอ็ด ล้านบาท และค่าใช้จ่ายของธกสจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยสิบเอ็ดจุดหกสี่ ล้านบาทค่ะ หลังจากนั้นนะคะ บธกสอนุมัติการโอนเงินโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว เพิ่มเติมหลังครม.เห็นชอบวงเงินกว่า เจ็ดหมื่นสี่พัน ล้านบาท โดยมีเกษตรกรได้รับผลประโยชน์กว่า สี่จุดหกเก้า ล้านครัวเรือนเลยค่ะ พร้อมเห็นชอบเงินช่วยเหลือค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิต หรือเงินช่วยเหลือชาวนาในอัตราไร่ละ หนึ่งพัน บาท สูงสุดไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ วงเงินกว่า ห้าหมื่นสามพันแปดร้อย ล้านบาทเลยทีเดียว ธกสเริ่มโอนเงินเข้าบัญชีให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวแล้วนะคะ สำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้รับเงินมีวิธีตรวจสอบเงินไร่ละ หนึ่งพัน บาทดังนี้ค่ะ หนึ่ง เข้าสู่เว็บไซต์ ชงโค ดอท อินแบค ดอท คอม ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ สแกน คิว อาร์ Code ทางช่องได้ขึ้นไว้ให้พ่อแม่พี่น้องแล้วนะคะ สอง กรอกเลขประจำตัวประชาชนจำนวน สิบสาม หลักเพื่อใช้ในการเช็คเงินเกษตรกร การเช็คเงินเกษตรกรปี สองพั ห้าร้อยหกสิบสี่ เข้าหรือยัง สามารถทราบผลได้ทันทีหลังจากกรอกเลขบัตรประชาชนของพ่อแม่พี่น้องค่ะ และ สาม ตรวจสอบข้อมูลในแอปพลิเคชันธกส เอ Mobile หลังจากตรวจสอบในเว็บไซต์แล้วเรียบร้อย หากมีข้อมูลขึ้นว่าได้รับเงินโอน สามารถเข้าไปตรวจสอบยอดเงินได้ด้วยตนเอง ผ่านแอปพลิเคชันธกส เอ Mobile จากธนาคารธกสค่ะ และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ ที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวันสำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ